รัฐบาลระบอบทักษิณนะครับมันโกงคอร์รัปชันจำนำข้าวโกงไป7-8 แสนล้านแล้วทีนี้มันยังบังอาจออกกฎหมาย นิรโทษกรรม นี่ยังไม่รวมคดีเด็กฆ่าคนไป2,500 คนนะ สมัยปราบยาเสพติดเนี่ยคนตั้งฆ่าคนได้คือศาลฎีกาเป็นน้องไม่ใช่นายก เฮ้ยพลเอกประยุทธ์นี่ โมจริงไหมน้องแล้วเป็นนายก8 ปีไม่แตกเลือดเลยทั้งบาทหนึ่งโม นี่นายโมตายายนู้นะพวกระบอบทักษิณมันเป็นตั้ง8 ปีนี่ เล่นตึงโคนประเทศ สิบไม้ตึงโคน เผด็จการรัฐสภาก็ไม่ทักษิณต้องเล่นอะไรมีปักไหนมั้งจะอยู่กับทักษิณเนี่ยปลอบจะเอาทักษิณกลับบ้านนี่ปักได้มั้งที่เป็นแบบนั้น ถ้าปักนั้นนี่คนปักใต้อย่าไปเลือกมันปักใต้ต้องเป็นรัฐกับบ้านเมือง ไอ้ รัฐบาล ระบอบทักษิณนะครับ เดี๋ยวมันโกงคอร์รัปชันจำนำข้าวโกงไป7-8 แสนล้าน ยังไม่รวมเดี๋ยวมันแตกเลือดเหลือเงินไปกัน แล้วทีนี้มันยังบังอาจออกกฎหมาย นิรโทษกรรม ให้มันนะ มันอีกประเทศมันปรำไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมไง แต่ว่าคดีมันมากนี่ เขาตัดสินไปแล้วนี่12 ปี ยังไล่คดีเลย นี่ยังไม่รวมคดีเด็กฆ่าคนไป2,500 คนนะ สมัยปราบยาเสพติดเนี่ยคนตั้งฆ่าคนได้คือศาลฎีกาเป็นน้องไม่ใช่นายก ไม่มี รัฐธรรมนูญประเทศตาใหญ่ไหนแต่นายกสั่งฆ่าคนได้ก็ไม่มีมีแต่ประเทศเปรเดียประเทศเดียวสมัยนั้นแหละสมัยนั้นแหละ คนที่ต่อสู้เมื่อกับโลกมีเนี่ยครับ ต่อสู้เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติต่อสู้เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของศาสนาทุกศาสนาแล้วต่อสู้เพื่อความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คนที่ออกมาต่อสู้วันนี้ถือว่าเป็นคนดีไม่ดีไม่น้องดีใช่ไหม แต่มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเพราะเห็นว่าพรรคนี้เนี่ยฝากชาติได้ มีอุดมการณ์มั่นคงในการรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเลือกคนจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตกหลัดหลวงผมเหล่า ก็คือพลเอกประยุทธ์ เฮ้ยพลเอกประยุทธ์นี่ โมจริงไหมน้อง แล้วเป็นนายก8 ปีไม่แตกเลือดเลยทั้งบาทหนึ่งโม เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเลยพี่น้อง นี่นะโมตายายนู้นะพวกระบอบทักษิณมันเป็นตั้ง8 ปีนี่ เล่นถึงโค่นประเทศ สิบไม้ถึงโค่น แต่นี่ก็มีการเลือกตั้งหลายอีก2-3 เดือนข้างหน้านี่พี่น้องผมฝากพี่น้อง ช่วยนะพี่น้อง ช่วยใจสมองของพี่น้องพี่น้องไม่ใช่คนหมูนะครับพี่น้องเป็นคนฉลาดพี่น้องสามารถจะพิจารณาผู้สมัครได้ มันลงผู้สมัคร มันก็เวลาสมัครมันบอกว่ามันดีเพ่พี่น้องผมก็เห็นว่าทุกคนทุกพรรคที่ลงสมัครก็ดีเพ่เพราะถ้ามันบาในกกต.เขาไม่รับสมัครเลยพี่น้องแต่ว่า พี่น้องต้องแล่สองจุดที่เวลาเลือกผู้แทนราษฎรนี่แล่เดี๋ยววัวเหมือนกัน ที่แล่เดี๋ยววัวแล้วมันมีสมองไหม พอเราเลือกไปเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไปแก้ปัญหาของชาตินะพี่น้องนะผู้แทนก็ต้องเรียกผู้แทนผู้มีเกียรติเนี่ย เขาเรียกผู้แทนผู้ทรงเกียรตินะ แต่ที่ทรงเปรตเนี่ยก็ไล่คน เพราะฉะนั้นเมื่อเลือกผู้แทนผู้ทรงเกียรติมากว่าผู้แทนนั้นจะต้องรอบรู้ในปัญหาของชาติ เขาเลือกให้ไปเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเพื่อไปแก้ปัญหาของชาติพี่น้องครับพี่น้องต้องเล่เสียสมองมัน เรียกก็ไม่เรียกกฎหมูเลย เลือกคนฉลาด ทีนี้พี่น้องอย่าเล่มันจะบอดสมองอย่างเดียวพี่น้องครับพี่น้องต้องเล่เสียหัวใจมันกัน ว่ามันคนคนนั้นนั่นถึงมันฉลาดแต่หัวใจนั้นมันมีศีลธรรมไหม ต้องเล่ต้องจุดนะครับ เพราะว่าคนฉลาดแต่มันอุบาท ไม่มีศีลธรรมพี่น้องเลือกก็เป็นผู้แทนราษฎรนี่ แค่เป็นผู้แทนเนี่ยมันก็เข้าไปโกงงบประมาณแผ่นดินเลยพี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ มีทราบทางนี้ครับ หนึ่งเลือกพรรคที่สนับสนุนเผด็จการรัฐสภาของไอ้ทักษิณ พี่น้องเล่อะไรมีพรรคไหนมั้ง ที่จะอยู่กับทักษิณเนี่ยปลอบจะเอาทักษิณกลับบ้านนี่ พรรคได้มั้งที่เป็นแบบนั้น ถ้าพรรคนั้นนี่คนปักใต้อย่าไปเลือกมัน เราต้องเป็นรักกับบ้านเมืองครับ ปักใต้ต้องเป็นรักกับบ้านเมือง พรรคอีกกลุ่มนึงคือพรรคที่ไม่เอาด้วยกับระบอบทักษิณเพราะมันเป็นระบอบเผด็จการรัฐสภาไปน้อง พี่น้องรู้หรือเผด็จการรัฐสภา ถ้าพรรคไหนมีเสียงส่วนใหญ่ในสภาและใช้อำนาจตัวเองนี่ ลงมติในสภาไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายที่ขัดหลักนิติธรรมนี่พรรคนั้นเรียกว่าเป็นพรรคเผด็จการรัฐสภาไป ถ้าใจเสียงส่วนใหญ่ออกกฎหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเพื่อแก้ความทุกข์ของประชาชนไอ้นั่นไม่ใช่เผด็จการรัฐสภา เผด็จการรัฐสภาต้องเป็นรัฐบาลที่ออกกฎหมายหรือดำเนินนโยบาย ที่ไม่ใช่เพื่อประชาชนเพื่อพวกมันแล้วขัดหลักนิติธรรมนี่ผมก็มาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะว่าผมแลแล้วทุกพรรคไม่มีใครเหมาะกับพลเอกประยุทธ์กับซื่อสัตย์สุจริตมีความมั่นคงต่อชาติศาสน์กษัตริย์ แล้วก็ทำความเจริญกับประเทศมากในชีวิตเราได้เห็นนะพี่น้อง รถไฟความเร็วสูงยังไม่มีรัฐบาลเปลี่ยนให้ที่เคยคิดแต่พอมาถึงรัฐบาลประยุทธ์คิด นี่เราจะมีรถไฟความเร็วสูงพี่น้องวิ่งจากกรุงเทพนี่ แล้วซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงนี่คนนี้ดีครั้นพี่น้องครับไม่ใช่ตัวเองดีอย่างเดียวเมียก็ดีผมยืนยันเนี่ยผมรู้จัก เมียเป็นคนดีมากครับ บางคนผัวมีอำนาจเมียห้าแตกเลือดอยู่รักกลัว มีแล้ว เมียก็แดกพี่เมียก็แดกหน้าก็แตกเลือดคือ เฮ้ยประเทศไทยเวลามันเลวมันเลวตั้งตระกูลเลยรู้ป่ะ เฮ้ยคนเวลามันดีมันดีตั้งตระกูลแต่ว่ามันเลวจัดโคตรพ่อโคตรแม่มันเลวหมดเลยตั้งแต่ทวดมันตึ้งหลงล้านเลย พวกนี้เวลาเล่นการเมืองไปนองเลือกนะเลือกแต่มันโคตรมันไม่อุบาทนะ เลือก ให้ดีแต่ผมเสนอแหละวันนี้ เนี่ยตั้งตระกูลผัวตั้งตระกูลเมียครับ บิ๊กตู่นี่ ที่ทำรถความเร็วสูงนี่ รถความเร็วสูงเขาเรียก high speed train ภาษาอังกฤษนะแต่ผมว่าพี่น้องนะจำพี่น้องเรียกรถ ตู้เฟี้ยว